สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ดาวราดหน้ากันค่ะ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ ลองเสิร์ชหาดูแล้วมันไม่มีค่ะ แต่ที่บ้านเราเรียกไข่ดาวราดหน้านะคะ เขาพาเรียกอย่างนั้นก็เลยเรียกชื่อนั้นมาตลอดนะคะ ไม่รู้ที่อื่นเรียกอะไรเนาะ ขั้นแรกเราก็จะมาทอดไข่ดาวกันก่อนค่ะ ก็ทอดทั่วไปเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะคะ จากนั้นก็ตักน้ำมันออกหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดในส่วนของอาราดหน้ากันนะคะ เอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เพื่อไม่ให้หมูจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พอผัดหมูสุกโดยประมาณแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักอย่างอื่นลงไปเลยค่ะ แครอทค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสหมูนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ช้อนนิดๆนะคะ แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผัดจนกว่าผักมันจะสุกนะคะ ชิมรสชาติสักหน่อยค่ะ รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะอารมณ์เหมือนผัดผักละค่ะทุกคน อ่า ผักของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ เพื่อความหอมและสีสันนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปตักราดหน้าใส่ไข่ดาวกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของไข่ดาวราดหน้าของเรานะคะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นมันเรียกชื่อว่าอะไรเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ